สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมากนะคะ คือตลาดหุ้นทั่วโลกโดยเฉพาะที่สหรัฐเนี่ยทำไมมันถึงพุ่งทำจุดสูงสุดใหม่ได้อีก ทั้งๆที่เอ่อข่าวเศรษฐกิจบางตัวก็ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ วันนี้เราจะมาลองเจาะลึกข้อมูลบทวิเคราะห์ต่างๆ ที่เราได้มานะคะ ดูว่าอะไรขับเคลื่อนตลาดอยู่กันแน่ แล้วมีมุมมองอะไรที่น่าสนใจบ้าง มาเริ่มกันที่ปัจจัยแรกที่ดูจะสำคัญมากๆเลยนะคะ คือความหวังว่าเฟดหรือธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยจะลดดอกเบี้ยเร็วๆนี้ มันเหมือนกับว่าเอ่อช่วงนี้ข่าวร้ายเศรษฐกิจดันกลายเป็นข่าวดีตลาดหุ้นไปซะงั้นนะคะ พอเศรษฐกิจดูแผ่วๆหน่อย ความหวังลดดอกเบี้ยก็มาเลย
ใช่ครับ คือสัญญาณเศรษฐกิจชะลอตัวมันเริ่มชัดขึ้นจริง ๆ ครับ จากข้อมูลที่เราดูกัน อย่างแรกเลย การใช้จ่ายผู้บริโภคสหรัฐในไตรมาสแรกเนี่ยเอ่อโตน้อยสุดตั้งแต่ช่วงโควิดเลยนะครับ อาจจะบอกว่าช่วงที่เรียกว่า revenge spending หรือการใช้จ่ายแบบเอาคืนหลังอัดอั้นนะครับ มันน่าจะจบไปแล้ว
อือฮึค่ะ
แล้วที่น่าสนใจกว่านั้นคือ จี ดี พี ไตรมาสหนึ่งสหรัฐไม่ใช่แค่ชะลอนะครับ แต่หดตัว
หดตัวเลยเหรอคะ
ครับ หดตัวไปลบ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์แบบ annualized แล้วก็ยังถูกปรับลดลงจากที่เคยประมาณการไว้ตอนแรกอีก อันนี้มันก็เลยเพิ่มความกังวลเรื่องที่เรียกว่า technical recession ขึ้นมาได้นะครับ คือถ้า คิว สอง ติดลบอีกก็เข้าเกณฑ์เลย
อ๋อ ค่ะค่ะ ก็คือ จี ดี พี ติดลบ สอง ไตรมาสติดกัน
ใช่ครับ ประกอบกับตลาดแรงงานเองก็เริ่มส่งสัญญาณอ่อนแรงนะครับ ตัวเลขคนขอรับสวัสดิการว่างงานต่อเนื่อง หรือ recurring claims นะครับ ที่สะท้อนคนตกงานนานขึ้น อันนี้ก็พุ่งสูงสุดตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยครับ
โห ฟังดูเศรษฐกิจมีแต่สัญญาณไม่ดี แต่กลายเป็นว่าตลาดกลับชอบเพราะหวังลดดอกเบี้ยแทน แล้วตลาดนี่เขาตอบรับไปแค่ไหนล่ะคะกับเรื่องนี้
ครับ ถ้าดูจากตลาด swaps นะครับ ที่เขาใช้วัดการคาดการณ์ดอกเบี้ยในอนาคตเนี่ย ตอนนี้ตลาดได้ price in หรือว่าสะท้อนความคาดหวังลดดอกเบี้ยไปแล้ว ประมาณสัก สองถึงสาม ครั้งเลยครับ ภายในสิ้นปีนี้
อือหือ ไปไกลเหมือนกันนะคะ โอเค นอกจากเรื่องดอกเบี้ยแล้ว เหมือนจะมีอีกเรื่องที่ช่วยหนุนตลาด คือเรื่องความตึงเครียดทางการค้าโลกที่ดูเหมือนจะเอ่อคลี่คลายลง อันนี้มีรายละเอียดเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ตรงนี้มี สอง เรื่องใหญ่ ๆ เลยครับ เรื่องแรกคือความคืบหน้าดีลการค้าระหว่างสหรัฐกับจีน คือทางรัฐมนตรีพาณิชย์สหรัฐเฮลเบิร์ตลัตนิกเนี่ยเขาออกมายืนยันแล้วว่ามีการลงนามข้อตกลงกันแล้วนะครับ
ค่ะ
หลักๆ ก็คือจีนจะยอมส่งมอบแร่ rare earth ที่สำคัญมาก ๆ กับพวกเทคโนโลยี รถ อี วี อาวุธอะไรพวกนี้ครับ ให้สหรัฐแลกกับที่สหรัฐจะยกเลิกมาตรการกีดกันบางอย่าง เช่นพวกก๊าซอีเทน ซอฟต์แวร์ชิป หรือเครื่องยนต์เจ็ต
อ๋อ แลกเปลี่ยนกัน
ใช่ครับ แต่มีเงื่อนไขนิดหน่อยคือสหรัฐจะยกเลิกให้ หลังจากได้รับมอบแม่เหล็กจากจีนเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ยังมีการพูดถึงการเจรจากับอินเดียด้วย ว่าใกล้จะสำเร็จแล้วเหมือนกัน
อืมอืมดูมีความคืบหน้าดีค่ะ แล้วอีกเรื่องล่ะคะ เรื่องที่สอง
เรื่องที่ สอง คือการปลดชนวนความขัดแย้งเรื่องภาษีครับ ที่เรียกว่า Section แปดเก้าเก้า คืออันเนี้ยมันเหมือนเป็นอ่าเครื่องมือหรือภาษีตอบโต้ที่สหรัฐเตรียมจะเอาไว้ใช้กับพวกพันธมิตรอย่างยุโรป แคนาดา ที่เขาออกมาตรการภาษีบริการดิจิทัล หรือ Global Minimum Tax ในแบบที่สหรัฐมองว่าเอ่อเลือกปฏิบัติต่อบริษัทอเมริกัน
ค่ะ เข้าใจค่ะ
แต่ล่าสุดเหมือนจะมีทางออกแล้วครับ คือสหรัฐยอมถอยเรื่อง Section แปดเก้าเก้า นี้ แลกกับการที่กลุ่ม G เจ็ด ยอมรับว่ากฎ Pillar ทู ของ โอ อี ซี ดี เรื่องภาษีขั้นต่ำทั่วโลกนะครับ จะไม่มีผลกับบริษัทสหรัฐ ก็เลยช่วยเลี่ยงสงครามภาษีที่อาจจะเกิดขึ้นได้ครับ
ฟังดูเหมือนมีแต่ข่าวดีนะคะ ทั้งเรื่องลดดอกเบี้ย ทั้งเรื่องการค้า แต่พอไปฟังท่าทีเจ้าหน้าที่เฟดจริง ๆ ทำไมเขาดูยังไม่ค่อยรีบร้อนเหมือนที่ตลาดคิดเลยล่ะคะ
ใช่ครับ อันเนี้ยน่าสนใจ คือมุมมองจากเจ้าหน้าที่เฟดหลาย ๆ คนยังดูเอ่อค่อนข้างระมัดระวังอยู่ครับ อย่างคุณแมรี่เดลี่จากเฟดซานฟรานซิสโกก็บอกแค่ว่าเปิดใจที่จะพิจารณาลดดอกเบี้ย อาจจะช่วงฤดูใบไม้ร่วง คือประมาณเดือนกันยาเป็นต้นไป
อืม แค่เปิดใจ
ครับ ส่วนคุณทอมบาร์กินจากเฟดริชมอนด์ก็ยังกังวลเรื่องผลกระทบจากกำแพงภาษีต่อเงินเฟ้ออยู่ อยากจะรอดูก่อน หรือคุณซูซานคอลลินส์จากเฟดบอสตันก็มองว่าน่าจะลดแค่ครั้งเดียวปีนี้ แล้วก็บอกว่าเดือนกรกฎาคมเนี่ยยังเร็วเกินไป
ค่ะ
สรุปคือเฟดเองยังเน้นย้ำเรื่องการรอดูข้อมูล โดยเฉพาะตัวเลขเงินเฟ้อ พี ซี อี ที่กำลังจะประกาศ ซึ่งตลาดก็คาดหวังกันว่าจะออกมาต่ำๆหน่อย เพิ่มแค่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์อะไรแบบนี้นะครับ
แล้วพฤติกรรมนักลงทุนช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะ สะท้อนมุมมองนี้ยังไงบ้าง
ถ้าดูข้อมูลนะครับ จะเห็นว่านักลงทุนรายย่อยเนี่ย กลับเข้ามาซื้อสุทธิในตลาดหุ้นเยอะมาก ในช่วงสั้นๆ แค่ ห้า วันในซื้อไป สามจุดสอง พันล้านดอลลาร์เลยนะครับ
โห เยอะเหมือนกันนะคะ
ครับ แล้วก็มีการเข้าไปเก็งกำไรในหุ้นที่เรียกว่า High Beta หรือหุ้นที่มีความผันผวนสูงๆ มากขึ้นด้วย อันนี้ก็สะท้อนว่าเอ่อความกล้าเสี่ยงหรือ risk appetite ของนักลงทุนมันเริ่มกลับมาแล้วครับ
แต่ถึงตลาดจะดูดีก็เหมือนจะมีสัญญาณเตือนอยู่เหมือนกันใช่ไหมคะ
นี้เนี่ยมันถูกขับเคลื่อนด้วยหุ้นใหญ่ ๆ ไม่กี่ตัว โดยเฉพาะกลุ่มเทค
อือฮึ
ถ้าเราไปดูดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย แบบ Equal Weighted คือให้น้ำหนักหุ้นทุกตัวเท่ากันหมดเนี่ย จะพบว่ามันยังอยู่ต่ำกว่าจุดสูงสุดเดิมอยู่ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์เลยครับ
อ๋อ หมายความว่าหุ้นส่วนใหญ่ในตลาดยังไม่ได้ขึ้นตามพวกเทคไปเท่าไหร่
ประมาณนั้นครับ มันเหมือนกองทัพที่แม่ทัพนำไปไกลแล้ว แต่ทหารส่วนใหญ่ยังตามไม่ทัน ซึ่งการขึ้นที่ไม่ทั่วถึงแบบนี้ บางทีมันก็อาจจะสะท้อนความเปราะบางได้เหมือนกันครับ นอกจากนี้ก็มีบทวิเคราะห์อื่น ๆ เสริมเข้ามานะครับ เช่น เขาก็คาดว่าอาจจะมีดีลการค้าประกาศเพิ่มเติมอีกก่อนเส้นตายวันที่ เก้า กรกฎานี้ และก็มองว่าการที่สหรัฐถอด Section แปดเก้าเก้า ออกเนี่ย ก็เป็นผลดีต่อตลาดพันธบัตรสหรัฐด้วย ส่วนเรื่อง จี ดี พี คิวหนึ่ง ที่หดตัว บางเจ้าก็มองว่าเป็นข้อมูลเก่าไปแล้ว คาดว่า คิวสอง น่าจะกลับมาโตได้ดีเกิน สามเปอร์เซ็นต์ไม่น่าเกิด technical recession
ค่ะ
และก็ยังคาดกันว่าตัวเลข พี ซี อี คืนนี้น่าจะออกมาต่ำ ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นจริง ก็คงหนุนให้ตลาดเดินหน้าทำจุดสูงสุดใหม่ต่อไปได้อีกครับ
สรุปภาพรวมตอนนี้ก็คือ ตลาดหุ้นเหมือนได้แรงหนุนจาก สอง เรื่องหลักๆ เลยนะคะ คือความหวังว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยเพราะเศรษฐกิจดูแผ่วลง กับความโล่งใจเรื่องปัญหาการค้าโลก ที่ดูเหมือนจะคลี่คลายไปได้
ใช่เลยครับ หลักๆก็ประมาณนั้น แต่ท่ามกลางภาพที่ดูค่อนข้างสดใสนี้ มันก็มีคำถามทิ้งท้ายที่น่าคิดเหมือนกันนะครับ คือแม้ตลาดจะดูดี แต่การที่มันถูกขับเคลื่อนด้วยหุ้นกลุ่มเล็กๆ แคบๆ อย่างเทคโนโลยีเป็นหลัก ขณะที่ภาพรวมจริงๆ อย่าง เอส แอนด์ พี ห้าร้อย Equal Weighted มันยังไม่ได้ฟื้นตัวเต็มที่นัก ประกอบกับความเสี่ยงเรื่อง stagflation ที่นักวิเคราะห์อย่าง Goldman Sachs เขาก็ยังเป็นห่วงอยู่ สิ่งเหล่านี้มันก็ทำให้เราต้องตั้งคำถามนะครับว่า การปรับขึ้นรอบนี้เนี่ยมันจะยั่งยืนจริง ๆ หรือเปล่า ถ้าพื้นฐานเศรษฐกิจจริง ๆ ยังดูอ่อนแอ และการมีส่วนร่วมในตลาดอย่างกระจุกตัวอยู่แค่ในหุ้นไม่กี่กลุ่มแบบนี้ มันจะเป็นยังไงต่อไป อันนี้น่าติดตามครับ